สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP ฮะเจอกันคลิปแรกของวันนี้นะครับจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของ FP3 นะฮะผลการฝึกซ้อมรอบที่ 3 เสร็จสิ้นลงไป ตัดสินกันเรียบร้อยนะครับ10 คันแรกเข้าไปรอใน Q2 เรียบร้อยนะฮะแล้วก็จะต้องการอีก 2 คันใน Q1 ก็คืออันดับที่ 11 ลงมาถึงอันดับที่ 26 เนี่ยอันนี้ไม่ผ่านจะต้องไปเข้าสู่ช่วงของ Q1 นะฮะแล้วก็หาอีก 2 คันที่เร็วที่สุดแล้วก็จะเอามาสมทบกับ 10 คันที่รออยู่นะครับ <coughs> ก็ได้เห็นนะฮะว่าสภาพดินฟ้าอากาศเมื่อวานนี้กับวันนี้ก็มีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงในเรื่องของความร้อนในเรื่องของอุณหภูมิบนพื้น track ครับจริงอยู่นะฮะว่าในช่วงเช้าที่โมเจโลเนี่ยอุณหภูมิอากาศทั่วๆไปเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณ 27 องศา ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ร้อนมากนะฮะยังไม่ร้อนนะครับแต่ด้วยความที่ท้องฟ้ามันค่อนข้างเปิดครับอาจจะเห็นแดดเนี่ยเต็มเลยนะฮะแดดจ้าแดดแรงแบบนี้แน่นอนนะครับพื้น track ก็เลยกลายเป็น 41 องศา ร้อนมากฮะคำว่าร้อนมากไม่ใช่ว่าร้อนที่สุดนะฮะคือมันจะต้องร้อนไปกว่านี้ตอนนี้คือช่วงเช้าแล้วก็สายๆ ดังนั้นเวลาประมาณอีก 3 ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ FP2 ในรอบบ่ายของที่นั่นซึ่งก็จะอยู่ในเวลาบ้านเราประมาณทุ่มกว่าๆเนี่ยนะจ๊ะนั่นแหละมันก็จะร้อนขึ้นไปอีกมันจะแต่50หรือเปล่าทุกคนหรือว่าจะทะลุครับอันนี้น่าสนใจมากครับความเร็วลมก็ถือว่าไม่แรงฮะประมาณ6กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับดังนั้น setting ยางที่ลงไปกดในตอนแรกเนี่ยเหมือนทุกคนพยายามที่จะเก็บข้อมูลจากยางเก่าซะเยอะเลยครับจะมี setting ก็คือเป็น medium แล้วก็ soft ฮะ บางคนก็เป็น medium ยางเก่าหมายถึงว่ายางที่ใช้แล้วสังเกตง่ายๆมันจะมีรูปวงกลมแล้วก็จะมีสีพื้นออกทึบๆหน่อยนะฮะนั่นก็คือเป็นยางเก่านะครับถ้ายางใหม่ก็จะสีแบบสดใสนิดนึงสังเกตดูง่ายๆนะฮะ แต่จนแล้วจนรอดนะครับก็ไม่มีใครสามารถที่จะกดเวลาได้สักเท่าไหร่นะฮะตรงนั้นแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นการทดสอบทดลองบางสิ่งบางอย่างกันมากกว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้เขาเรียกว่าได้เก็บข้อมูลไปในส่วนหนึ่งแล้วนะฮะวันนี้ก็คงจะมาเก็บเพิ่มแต่ความเข้มข้นนะฮะมันเริ่มที่จะกลับมาประมาณ 20 นาทีสุดท้ายนะครับมีนักแข่งหลายคนนะฮะที่เอาเรียกว่ายาง setting ยางเนี่ยเปลี่ยนใหม่เอายางใหม่มาลงบ้างเอา setting soft มาลงบ้างเพื่อที่จะให้มันกดเวลาไม่อย่างนั้นนะก็คงจะเรียกว่าอาจจะการันตีเข้า Q3 ไม่ได้นะครับความเข้มข้นสูสีคู่คี่สูสีเริ่มที่จะเข้ามาทุกคนจะเห็นนะครับว่าในวันนี้เนี่ยคนที่พลาดล้มออกไปวิจัยกรวดวิจัยฝุ่นเนี่ยเยอะมากครับบางคนก็แค่ล้มไปเฉยๆนะฮะแบบที่ว่าอาจจะไม่ได้เจ็บอะไรมากแต่บางคนก็ถึงขั้นล้ม high side แต่ก็ไม่เจ็บมากเช่นกันนะฮะล้มหลายคันก็จริงนะครับแต่ไม่มีใครที่จะต้องแบบว่าจะต้องหามจะต้องเข้าอะไรขนาดนั้นนะฮะเป๊คโก้เนี่ยก็ล้ม high side ไปน่ากลัวเหมือนกันเนาะ แล้วก็พวกที่ลงไปนะฮะแต่ไม่ได้ล้มเอารถไม่อยู่อันนี้ก็ถือว่าเราได้เห็นชัดเจนนะว่าเหมือนปัญหาหนึ่งของทุกทีมเลยนะครับย้ำว่าทุกทีมก็คือเจอโค้งความเร็วสูงเนี่ย รถมักจะสั่น เท่าที่ดูฮะมักจะมีปัญหากับโค้งความเร็วสูงที่มูเจโร่นะฮะแต่ เหมือนทีมยามาฮ่าจะหนักสุดนะเท่าที่ผมดูครับก็คือเหมือนจะสั่นเยอะเพราะว่าไปเรื่องราวของ ชุดอุปกรณ์แอโรไดนามิกนะเปลี่ยน fairing ใหม่เนี่ย แรงกด downforce มันจะหายไปนะฮะนักแข่งเขาบอกมาอย่างนั้นเนี่ยอาจจะมีผลหรือเปล่าครับ นะแต่เหมือนประมาณว่าทางความเร็วไหลปลายอาจจะดีขึ้นนิดนึงนะครับแต่อาจจะมาเสียเรื่องของโค้งความเร็วสูงตรงนี้นะ ก็เลยทำให้ออกมาในแบบนี้คนที่ รู้สึกว่าจะพลาดพลั้ง นะครับก็มีอยู่2คน เมื่อวานนี้ก็ทำเวลามาติด top 10ไงครับแต่วันนี้เวลาเขาตกลงไปก็คือแบรดบินเดอร์หมายเลข33ของ KTM นะฮะ ในขณะที่ทุกคนฟังผมนี่ก็ลองดูนะผมอาจจะไม่ได้อ่านรายชื่อให้ฟังนะฮะ นะครับอาจจะไม่ได้อ่านรายชื่อทั้งหมดให้ฟังก็ดูข้างๆผมนี่แล้วกัน ก็มีแบรดบินเดอร์นะครับที่หายไปจาก10คันแรกแจ็คมิลเลอร์เกิดอะไรขึ้นฮะวันนี้ผมมาคันที่15แจ็คก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ลงไปวิจัยฝุ่นวิจัยกรวดกับเขาด้วยเหมือนกันนะฮะแจ็คก็ไม่ติดก็เลยทำให้มีอยู่2คนนะครับที่มาแทนทั้งคู่นะฮะ เมื่อวานนี้ก็ยังไม่ได้ติด top 10วันนี้ก็คือนาคากามิก็มานะฮะเราจะได้เห็นนะว่าเด็กถิ่นเนี่ยพาเลทกันเข้ามาเพียบเลยทีเดียวนะครับทั้งเด็กเก่าเด็กเก๋าเด็กใหม่ยังไงเนี่ย Ducati นะครับ home race ของพวกเขาก็ถือว่าซ้อมมาได้อย่างดีงามเวลามันถูกลดลงมาจาก10นาทีสุดท้ายครับในช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ย 70% ของการซ้อมเวลาแทบจะไม่ขยับเลยครับไม่มีใครที่จะกดเวลาได้ดีงามกว่าเวลาของตัวเองหรือไม่ก็เวลาที่ดีพอที่จะลุ้นเข้า FP3 นะพอเข้าประมาณอีกประมาณ10นาทีสุดท้ายนั่นแหละก็เลยเข้า pit ไปนะครับเปลี่ยน setting ใหม่เปลี่ยนยางใหม่มาเวลามันก็เลยโดดออกมาสถิติใหม่ตอนนี้นะครับสถิติที่เป๊คโก้ทำลายสถิติเดิมของเอสปาการโรเมื่อวานนี้ไว้ เมื่อวานก็ทั้งคู่เวลาทั้งคู่ขี่สูสีฮะแม้ว่าเอสปาการโรจะ หัวแถวในเมื่อวานนะครับแต่เป๊คโก้ก็ตามมาแค่2ทยม2จุดสุดท้ายเท่านั้นเองแต่มาในรอบนี้เด็ดขาดครับเป๊คโก้แม้จะพลาดล้ม high side ไปเนี่ยนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกไม่เป็นไรฮะล้มปุ๊บก็รีบวิ่งเข้าไป นั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับ pit เลยนะฮะแล้วก็ปรับแต่งรถเซ็ตรถมาใหม่แล้วก็ออกมาเนี่ยก็มากดเวลาได้นะฮะแต่มันก็เป็นการกดได้ในช่วงท้ายๆนะครับทุกคนเป๊คโก้ไปชิงล้มนู่นนะตั้งแต่ในช่วง การซ้อมยังไม่นานเท่าไหร่นะฮะเป๊คโก้ก็นำหน้าเอสปาการโรอยู่ประมาณ 2.7 นะฮะซึ่งถือว่าดีงามนะคือเมื่อวานเนี่ยตามหลังอยู่นิดหน่อยแต่วันนี้เริ่มที่จะทิ้งเห็นผลชัดเจนนะครับในขณะที่อาร์พีเอสปาการโรก็ยังยอดเยี่ยมอยู่เช่นเคยครับ แล้วก็ลูก้ามารินีวันนี้ก็ถือว่าโอ้นะฮะโชว์ผลงานได้ดีเลยครับเด็กถิ่นอีกหนึ่งคนในที่นี่ เด็กถิ่นก็คงจะมาแทบจะครบเลยนะฮะนะฮะเป๊คโก้มานะครับลูก้ามารินี่มาเบเชกกี้มาบาสเตียนินี่มาโอ้ถือว่าดีงามนะ Ducati นะครับพาเลทกันเข้ามา2พราแม็กก็ถือว่าเมื่อวานซาโก้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่พาเลทกันเข้ามาได้นะฮะซาโก้ควงคู่กับมาตินก็ล้มนะฮะเมื่อวานซาโก้ล้มวันนี้มาตินก็ล้มแบบงงๆไปนะฮะ แต่สุดท้ายก็เข้ามาใน top 10 กันได้ครับ แล้วก็อาพิเลียก็มาคันเดียวนั่นแหละฮะก็น่าเสียดายที่มาริวินยาเลสเหลืออีกแค่คันเดียวฮะเข้ามาคันที่11มั้งถ้าผมจำไม่ผิดครับ ก็อุตส่าห์มาดีในช่วงแรกนะครับแต่ช่วงท้ายๆมาเนี่ย แล้วก็เหมือนทางยามาฮ่าเกือบจะไม่รอดฮะเดชะบุญ <laughs> เดชะบุญตรงไหนครับแฟบอาจจะไปได้อานิสงส์นะฮะของ yellow flag ธงเหลืองเกิดขึ้นในช่วงท้ายๆนะฮะเพราะว่าบาสเตียนินี่มั้งฮะไปล้มนะผมจำไม่ผิดคันนึงอีกคันนึงไม่แน่ใจเป็น KTM หรือเป็นใครนี่แหละนะฮะแต่บาสเตียก็ล้มไปครับก็เลยทำให้ แฟบนะตอนนั้นก็เวลาหวุดหวิดนะว่าจะรอดไม่รอดเนี่ยสุดท้ายก็เลยพ่วงเข้ามาได้ฮะ <laughs> มาคันที่10ปิดท้ายเลยนะครับนั่นก็คือเป็นเหตุการณ์คับขันช่วยยามาฮ่าไว้ปกติไม่ค่อยที่จะมี moment นี้นะครับแต่ในโมเจโลคราวนี้ก็เรียกว่าหนักหนาสาหัสพอสมควร แล้วก็2คันของ Honda ที่โผล่เข้ามาใน10คัน แรกได้นะครับไม่ใช่มาร์คมาเกสฮะนะฮะคู่พี่น้องนั้นโน้มไปกอดคอกันอยู่ในช่วง 4-5 คันท้ายๆนะครับมาร์คมากดเวลาไม่ลงเลยฮะวันนี้ไม่อาจจะหาหัวรถไฟได้ครับ <laughs> ไม่อาจจะพ่วงท้ายเข้าไปได้นะปกติมาร์คจะต้องไปสะกดรอยตามใครสักคนหนึ่งตอนแรกเหมือนจะติดตามแฟบแล้วนะฮะแต่แฟบก็แซงแฟรงกี้ขึ้นไปนะยามาฮ่าออกมาคู่เนี่ย ก็เลยทำให้ตัดโอกาสตรงนั้นมาร์คก็เลยไม่สามารถที่จะกดเวลาได้ครับ แล้วก็โพสวากาโล44นะฮะกับนาคากามิ30นะฮะเป็น2คนนะครับที่ดีที่สุดใน Honda ในวันนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าปกติเนี่ย มาร์คอาจจะมีการผลการซ้อมที่อาจจะดีงามกว่า2คนนี้ไง นะฮะเมื่อวานก็เห็นให้สัมภาษณ์ไว้นะทั้ง44แล้วก็ทั้ง93นะบอกว่าสถานการณ์มันมีอะไรให้แก้ไขให้พลิกแพลงอยู่พอสมควรนะฮะพูดไว้เมื่อวานวันนี้พลิกจริงๆฮะแต่น่าเสียดายที่ไม่ได้พลิกกับมาร์คฮะมันไปพลิกกับคนอื่นแต่สถานการณ์มาร์คพลิกจริงๆฮะไม่น่าเชื่อว่าเขาจะจบคันที่ 21 ไปได้นะครับนั่นก็คือ FC Honda เองก็ต้องใจร่มๆกันหน่อยนะครับรอลุ้นในรอบ Q1 กันอีกทีว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะทุกคน เอาในตอนนี้ชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่าพละกำลังเครื่องยนต์ของสูบ V ไม่ว่าจะเป็นดูคาติไม่ว่าจะเป็นอาพิเลียเนี่ย ชัดเจนเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแตกต่างจากยามาฮ่าแตกต่างจากซูซูกิมันเลยมีผลทำให้ซูซูกิเองก็ไม่มีใครติดมาเลยนะครับในรอบนี้ฮะจะต้องไปลุ้นใน Q1 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้ง 42 ทั้ง 36 นะครับมีที่ไม่ได้ติดมาก็ทั้งซูซูกิ2คนเลยครับหลุด Q2 ไป KTM ไม่มีสักคนเลยครับ ก็น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ดังนั้นก็ ตอนนี้ประมาณสัก4โมงจะครึ่งไม่ใช่4โมง20 4โมง15นะฮะ4โมง15ผมเองก็ต้องมีภารกิจนะฮะผมต้องรีบมาอัดรายการไว้ก่อนนะครับก็นัดหมายกับเพื่อนสนิทไว้นะฮะว่าจะไปเจอไปอะไรกันสักหน่อยนะฮะนานแล้วไม่ได้เจอหน้ากันนะครับเห็นโทรมาเมื่อวานนี้ เรื่องของรายการต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางที่ผมอาจจะไม่ได้ติดตามนะแต่ผมคงจะต้องนำข้อมูลข่าวสารเนี่ยมาแปะมาอะไรกันให้อ่าน พอได้เห็นตรงนั้นนะครับอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้อะไรนะฮะเดี๋ยวฝากไปถึงเพื่อนๆบางท่านนะครับที่เรียกร้องมานะครับบางคนก็ส่งข้อความมาในส่วนตัวจะเป็นตรงนั้นตรงนี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมคงไม่บอกว่าเป็นใครบ้างนะครับว่าเรียกร้องทั้งเรียกร้องทั้งขอร้องทั้งเสนอแนะแต่บางคนก็จะออกแนวคุกคามนิดนึงก็มีนะว่าก็อยากจะให้ผมทำแบบนั้นอยากจะได้แบบนี้ทำไมไม่ทำแบบนั้นแบบนี้บ้างทำไมจะต้องมาทำแบบนี้อะไรเงี้ย มันก็คงจะเป็นความคิดเห็นที่โดนใจของแต่ละท่านนะว่าแต่ละท่านไม่ชอบให้ผมเป็นแบบนี้ก็เลยอยากให้ผมเปลี่ยนไป ผมก็ยืนยันคำเดิมนะฮะด้วยศักยภาพที่มีอยู่ผมก็ เรียกว่ามันไม่มากพอนะฮะที่จะทำการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้มันโดนใจทุกคนได้ครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบรายการไม่ว่าจะเป็น ความหลากหลายเรื่องเล่าอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการทำคลิปทำอะไรเนี่ยนะครับผมไม่มีความพร้อมในตรงนั้นผมยอมรับครับแล้วก็ลุยทำอยู่คนเดียวในแบบนี้เนี่ยมันก็คงจะได้ตรงนี้แหละแล้วผมก็เริ่มต้นมาในแบบนี้ผมก็คงจะพยายามเน้นเรื่องของการสื่อสารออกไปนะครับจากปากไปสู่หูของทุกท่านได้รับฟังผมเน้นว่ารับฟังนะครับให้มันฉะฉานนะครับให้มันคล่องให้มันคล่องให้มันลื่นไหลผมจะพยายามพัฒนาทักษะตรงนี้ไปเรื่อยๆแต่ในทักษะอย่างอื่นเนี่ยผมคงหนึ่งแหละคงความสามารถไม่พอทีมงานคงไม่มีถามว่า ทำไมไม่หา ผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปหานะครับเพราะว่าผมคงไม่มีเงินไปจ้างเขาหรอกเอาง่ายๆชีวิตผมคงต้องทำอีกหลายสิ่งหลายอย่างไม่ใช่แค่อยู่แค่ตรงนี้วอนให้ทุกคนได้เข้าใจกันหน่อยสำหรับใครที่โอ้ยไม่ดีโอ้ยไม่ชอบทำไมไม่แบบนั้นไม่แบบนี้ทำไมไม่มาทางนั้นทางนี้ทำไมคุณจะต้องแบบนั้นแบบนี้กันไปด้วยเนี่ยมากมายหลายอย่างเหลือเกินนะครับถ้ามันไม่โดนใจผมก็ คงจัดสรรให้ได้เท่านี้นะผมยังยืนยันคอนเซปต์เดิมนะครับแล้วก็ยังมีความเป็นอินดี้อยู่พอสมควรในการจัดรายการเนี่ยผมพร้อมที่จะทำรายการเพื่อคนที่ชอบผมจริงๆเท่านั้นไม่ถูกอกถูกใจอย่างไรก็ เก็บไว้ในใจได้ไม่ต้องส่งเสียงไม่ต้องอะไรมากมายนะครับเนาะวันนั้นก็เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีในเวลาประมาณสัก2 ทุ่มกว่าๆหรือ3 ทุ่มนะฮะเดี๋ยวผมจะไป ทำธุระก่อนเสร็จจากนี่ไปนะฮะเดี๋ยวอาจจะเจอกับทุกคนอีกทีนึงนะคืนนี้นะลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนนะครับ